ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมก็วันนี้ผมก็จะมาสอนบัค Crisis Action นะผมก็วันนี้ผมก็จะมา บัคด่านที่เราก็เคยเห็นกันไปแล้วนะก็คือด่านนี้นะผมเดี๋ยวผมก็จะสร้างไปเลย นะครับผมเพราะมันมีหลายบัคจริงๆนะผมเจอเองกับมือแล้วไปกับคนในแคนแล้วก็ผมบอกว่าไปหาบัคกันไหมเขาบอกว่าไปก็หาเจอเลยนะผมนี่ด่านนี้ Rebel Base อะไรเนี่ยนะ โอเคเดี๋ยวมาไม้เต็มเลยเดี๋ยวเรียกไม้เต็มเลย เดี๋ยวผมก็ต้องล็อกห้องก่อน นะครับผมก็แบบบั๊กแบบโอ้โหแม่งเจอเองอ่ะมันไปข้างหลังนะครับผมแบบมันไม่ใช่บั๊กเดิมอย่างที่ทุกคนเคยเห็นเคยทำมานะครับผมเป็นบั๊กที่โคตรสุดยอดทางพร้าวนะครับผมถ้าใครเห็นนะใครต้องตกหลายๆคนต้องตกใจแน่เดี๋ยว ต้องตกใจแน่หลายๆคน เดี๋ยวรอก่อน รออีกคนนึงพี่นัท รออีกคนนึง เดี๋ยวบอกก่อนมา เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวรอคนในแคนแป๊บ รอแป๊บนะมาแล้วหนึ่ง มาแล้วสอง มาแล้วสอง ยังอีก DK บัสไม่ออนไลน์นี่เดี๋ยวรอก่อน นะบั๊กนี้ก็คือต้องทำบั๊ก4คนนะครับผมเดี๋ยวบอกก่อน มารหัส256บั๊กนะ เดี๋ยวก่อน บั๊กนะ โอเคไป นะครับผมก็บั๊กนี้ต้องบั๊ก4คนนะครับผม โอ้โหโคตรสุดยอดโคตรปลื้มอ่ะเดี๋ยวผมที่ผมให้คนอื่นมาด้วยเพราะว่าจะให้เขาขึ้นมาให้ดูด้วยนะว่ามันขึ้นได้จริงไหมนะครับผมก็เป็นบั๊กที่เกลียนนะครับผมเดี๋ยว ถึงนาทีช่างแม่งนะครับผมก็ เอ้ยปลื้มอะหาเองตลอดบั๊กนะครับผม มา เดี๋ยวรอก่อน นะครับเดี๋ยวรอก่อนรอเข้ามาก่อนมาแล้ว ต้องมาอีกคน เลยคนนะครับผม มาแล้ว มา เดี๋ยวให้แสนขึ้นไปเดี๋ยวให้เขาไปยืนก่อนนะเห็นไหมยืนข้างบนเดี๋ยวให้เดี๋ยว นู้นไปยืนเดี๋ยวคนนี้ไปยืนนี่ ไปยืน อ้าวเดี๋ยวต้องให้อีกคนนึงขึ้นมายืนนะไปยืนหัว นั่งแล้วก็ผมก็ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นเห็นไหมก็ขึ้นมาได้แบบนี้นะผมไม่หลุดด้วยนะบั๊กนี้ เจอเองนะผมนี่มากี่คนแล้วขึ้นมา นะเดี๋ยวดูรอเขาขึ้นมาก่อน รอขึ้นมานะผม ขึ้นกันมาขึ้นมาดิขึ้นมา โคตรดี บั๊กนี้หวังว่าไม่มีใครเคยทำแน่นอนนะผมเพิ่งค้นพบเองกับมือ สามารถลงมาอยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะ นี่เห็นไหมขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมก็ขึ้นมาได้นะหนึ่งคนนะขึ้นมาได้หนึ่งคนนะผม นี่ไอ้คนหนึ่งเห็นไหมได้แล้วโคตรดีโคตรดีโคตรดี แล้วเราก็สามารถยิงเขาได้อย่างแบบ ยิงได้เราก็มองเขาเห็นอะเห็นไหมแล้วก็ยิงเขาได้เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยว เราก็ยิงเขาได้นะผม ปั๊บเห็นไหม แล้วเวลาเขาเกิดก็จะเกิดในนั้นนะเราก็แบบปั๊บแล้วก็หลบแล้วก็เขาก็เกิด ชวบ เล็งเอาไว้แล้วเราก็ยิงนะผมบางทีเราก็มาตรงนี้ แล้วถ้า เป็นทีเด็ดเลยนะให้เราแบบ ยังไง ตายเป็นคนนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะผม มากี่นาทีแล้วช่างมัน3 นาที นี่เราจะทำให้ดูอีกครั้งนะผมเดี๋ยวเราให้เขาอยู่ข้างบนไป นะมาอีกครั้งทำอีกครั้งเร็ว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 ดิ อีกคนนึงเร็วเร็ว เร็วดิ มายืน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  ยืน แล้วก็กระโดดขึ้นไปบนหัว กระโดด ขึ้นไปบนหัวนะผมแล้วก็นี่นะเราก็ขึ้นมาได้นะผมก็ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบบั๊กนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมสำหรับคนที่มาดูใหม่นะผมก็โลกสวยโลกสวยนะผมโลกสวยก็จบก็อยากเข้ามาดูนะผมก็ สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเย้เดี๋ยวยิงให้ดูกันก่อนอีไม่ตายเว้ย นี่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  ก็สวัสดีบายครับผม ยิงก่อนยิงก่อนไปไหนไปไหน บายครับ